อ่าสองร้อยนะครับนะครับสองร้อยมาจ้านะครับสองร้อยนะพี่นะ รอกอนี้ครับ ไอ้จ้ะ ปับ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  สองร้อยรอกอนี้นะครับนะ ชนวนวะพี่ โอ้โห ชนวนลงยาเป็นชนวนลงยาแดงชนวนลงยาแดงครับพี่ ชนวนลงยาแดงพื้นแดงรอกอนี้ครับ หนึ่งสอง หนึ่งห้าครับโอ้โหหนึ่งสองหนึ่งห้า นะครับรายการนี้เนื้อชนวนเนื้อชนวนสองร้อยครับ โดดได้โดดปาดได้ปาดสองร้อยลุยกับพี่ เนื้อชนวนมวลสารหลอกอนี้สองร้อยลุยกับพี่สองร้อยสิบมาแล้วครับโอ้โหลงยาฉ่ำจัดรายการนี้ครับ ลงยาฉ่ำจริงพี่ลอกอนี้สองร้อยสิบสองร้อยสิบคุยพื้นลอกอนี้ครับ โดดได้โดดปาดได้ปาดลอกอนี้หนึ่งสอง หนึ่งห้ารอกอนี้สองร้อยห้าสองร้อยหกลอกอนี้ สวยงามพารานี้ครับ โดดได้โดดปาดได้ปาดเจอได้เจอนะจ๊ะรายการนี้สองร้อยหกสิบสองร้อยหกสิบ เอาเลยครับเรากอนี้ครับ สองหกศูนย์สองเจ็ดศูนย์รายการนี้สองร้อยเจ็ดสิบสองร้อยเจ็ดสิบเฟรมนับสามสองหนึ่งครับไปครับสองร้อยเจ็ดสิบนับสามสองหนึ่งพี่ สองเจ็ดศูนย์สองเจ็ดศูนย์โดดไอโดดลอกอนี้สองร้อยเจ็ดสิบรายการนี้สองเจ็ดศูนย์ลอกอนี้คุยพื้นสวยงามรายการนี้สามร้อยครับพี่สามร้อยลอกอนี้สามร้อยเฟรมนับสิงขิงครับพี่สามร้อยลอกอนับขิงก่อนครับลอกอนี้ไม่ว่ากันสามร้อยไม่มีใครให้มากกว่าสามร้อยนะครับ นับห้าสี่สามสองหนึ่งลอกอนี้สามร้อยจิตการมาครับสามร้อย ไปครับล็อก ครับสามร้อยครับจิตจะพี่รอกอนี้สามร้อยสิบพี่สุติงไม่ทันสามร้อยครับเรียบร้อย ครับเจอหน้าจอหนึ่งครับอ่าพี่สุติงรบกวนนะครับนะต้องทักหาแอดมินก่อนนะครับนะฮะ ต้องทักหาแอดมินก่อนนะครับถึงจะใส่พลาต่อได้นะพี่นะสองรอกอแล้วพี่นะครับ ต้องทักหาแอดมินก่อนนะครับเอาไปครับ รอกอนี้ขอบคุณครับ ปั๊บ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 